สวัสดีครับ ผมออซซี่จาก Seven Shop นะครับ ก็วันนี้มาแนะนำ ลำโพงพกพานะครับ ระบบบลูทูธตัวเล็กๆกันอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ ก็วันนี้มาจากแบรนด์นี้นะครับ awei นะครับ รุ่น Y665 นะครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าอย่างนี้ ช่วงหลังเนี่ยนะครับ ผมไม่ค่อยได้นำสินค้าจากแบรนด์นี้มาจำหน่ายเท่าไหร่ คือผมก็ตกหล่นไปแล้วนะคะก็ไม่ค่อยได้ไปตามเท่าไหร่นะครับ ไปทำ SoundPEATS ไปนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับมีโอกาสได้เอาตัวนี้มาลองนะครับ มันเป็นลำโพงพกพา ซึ่งจริงๆเขามีหลายรุ่นแหละ แต่ว่าตัวเนี้ยคือผมเห็นครั้งแรกแล้วผมว่ามันก็สวยดีคือมันเรียบๆนะครับ มันไม่หวือหวาแล้วมันก็ไม่แบบมันไม่ดูแบบแวบวับมากนะครับ ซึ่งผมส่วนตัวผมก็ชอบอะไรเรียบๆอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ นะครับ ก็เลยสั่งมาลองดูนะครับ ปรากฏว่าพอลองครั้งแรกเนี่ยเสียงมันดีเหมือนกันนะ ตามราคามันเลยนะครับ คือดีแบบ ไม่ได้ถึงกับดีเหมือนลำโพงใหญ่ๆนะ ต้องแจ้งไว้อย่างนี้ก่อนสำหรับท่านที่คาดหวังแบบนั้นเนี่ยตัวลำโพงตัวเล็กกับผมว่ามันก็เสียงประมาณแถวๆนี้แหละ แต่ว่าดีกว่าลำโพงเล็กๆ แบบนี้ไซส์อื่นที่ผมเคยลองมาแล้วกันนะครับ ในเกรดราคาประมาณนี้นะครับ คือประมาณ 500 บาทนะครับลำโพงตัวนี้มันจะอยู่ประมาณ 500 กว่าบาทแหละนะฮะ ก็เลยเอามาขายนะครับ แต่ว่าน่าจะออกมาสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวทีนี้ก็มาแนะนำกันนะครับสำหรับตัวนี้ก็มีชื่อรุ่นว่า Y665 นะครับ มาจากแบรนด์ awei นะครับเขาเขียนว่าเป็น Mini Portable Outdoor Wireless Speaker นะครับ ก็คือเป็นลำโพงพกพานั่นเองนะครับสำหรับใช้งาน outdoor ได้กันน้ำกันอะไรได้นิดหน่อยนะครับ สเปคเขาก็บอกว่า Support TWS Play ก็คือถ้าเรามี 2 ตัวเนี่ย มันสามารถเอามาเชื่อมต่อกันในระบบ TWS ได้นะครับสำหรับท่านที่ ซื้อมา 2 ตัวนะ แต่ผมเข้าใจว่าคนซื้อลำโพงบลูทูธส่วนใหญ่เขาก็ซื้ออันเดียวแหละนะครับ แต่ว่านี้ก็เป็นฟีเจอร์เสริมไปสำหรับในกรณีที่มี 2 ตัว มันสามารถเอามาเชื่อมต่อกันได้นะครับ แล้วก็เขาเขียนว่า waterproof ระดับ IPX7 นะครับ ก็คือกันน้ำกันฝุ่นกันอะไรได้นิดหน่อย แต่ไม่ใช่จุ่มน้ำนะครับ เพียงแต่กันละอองน้ำแบบอาจจะแบบอยู่บนโต๊ะเหล้าหกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็สามารถกันได้ประมาณหนึ่งนะฮะ แล้วก็สามารถเล่นเพลงโดยตรงจากTF card ได้นะฮะ สเปคที่เขาเขียนมาด้านหน้าคือประมาณนี้ ส่วนรายละเอียดอื่นด้านข้างก็เป็นภาษาอื่นๆนะครับ สเปคต่างๆนะ เรามาดูด้านหลังกันก่อนก็ บลูทูธสำหรับลำโพงตัวนี้นะ ก็เป็นเวอร์ชั่น 5.0 นะครับ บวก EDR นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นระบบเพิ่มเบสของเขานะครับ คือมีเบสนะครับ เป็น bass port for superior sound อ๋อก็คือ bass port มันจะอยู่ด้านหลังเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็นห้องเบสนะครับ เพื่อเวลาเราวางชิดกำแพงเนี่ย เสียงเบสมันจะดีขึ้นนะครับ เชื่อมต่อในระบบบลูทูธนะครับ แล้วก็สามารถใช้สาย AUX กับอ่านเพลงจาก TF card ได้โดยตรงนะครับ แบตเตอรี่ในตัวเนี่ยมีความจุ 800 มิลลิแอมป์นะครับ เล่นได้ต่อเนื่องกี่ชั่วโมงล่ะเขาไม่ได้เขียนไว้นะ มันตกหล่นไปเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลให้นะ แต่ว่าน่าจะได้เยอะเหมือนกัน8 800มิลลิแอมนะครับตรงนี้พอดีตัวหนังสือเขาเขียนตกไปนะฮะ เดี๋ยวไปดูข้างๆ แล้วก็มีไมโครโฟนในตัวสามารถรับสายได้นะครับ แล้วนี้เขาก็บอกว่าใช้งานได้แบบไร้สายได้ประมาณ 10 เมตรนะฮะในส่วนของไมค์ในตัวเนี่ยลำโพงบลูทูธเท่าที่ผมเห็นเกือบจะทุกตัวเลยคือเวลาใช้คุยโทรศัพท์จริงๆอ่ะเสียงมันจะก้องๆนะต้องแจ้งไว้ก่อนนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยลำโพงบลูทูธคือเน้นให้เราฟังมากกว่านะครับพอเราจะคุยกับมันจริงๆ เสียงมันจะติดก้องๆ มันจะไม่ดีเหมือนกับใช้หูฟังอะเนาะก็ประมาณนี้นะครับ ผมแจ้งไว้เลยได้ไม่เป็นการหมกนะสำหรับท่านที่เอาไปใช้งานแบบนั้นก็จะได้ยอมรับได้ก่อนเลยนะว่าเสียงมันจะมีความก้องๆ แต่มันใช้งานได้นะ โอเค ทีนี้ตรงนี้ก็เป็นสเปคที่เขียนมาคล้ายๆกันนะครับบลูทูธเวอร์ชัน5นะครับรองรับบลูทูธ AUX TF card นะครับลำโพงเนี่ยใช้เป็นแบบ full range unit นะครับขนาด 45มิลลิเมตรความต้านทาน 4 โอห์มนะครับ ความกำลังขับนะครับกำลังขับหน่วยเป็น RMS นะครับก็อยู่ที่ 5 วัตต์นั่นเองนะครับชาร์จเนี่ยใช้อะแดปเตอร์แบบ 5 โวลต์นะครับ 1,000 มิลลิแอมโดยประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นช่วงการตอบสนองความถี่อะไรต่างๆนะครับ100ถึง20 กิโลเฮิรตซ์นะครับแบตเตอรี่ในตัว800 มิลลิแอม3.7 โวลต์นะครับนี่นะครับ เวลาเล่นต่อเนื่องเขาบอกว่าประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ใช้เวลาชาร์จประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งที่ค่าที่เขากำหนดนะก็คือ 5 โวลต์ 1,000 มิลลิแอมจะใช้เวลาชาร์จ 2 ชั่วโมงครึ่งในกรณีที่แบตมันหมดเกลี้ยงนะ เล่นต่อเนื่องได้ประมาณ 6 ชั่วโมง ก็เงื่อนไขของเขาก็คือประมาณความดัง 50%อ่ะประมาณนี้แหละที่เราจะต้องทราบกันก่อนซื้อนะครับ มีรายละเอียดคร่าวๆประมาณนี้ โอเค ทีนี้หลังจากที่เราแกะกล่องมาเราจะได้ตัวลำโพง 1 อันนะครับ คู่มือ 1 อันนะครับ แล้วก็สายชาร์จเป็นแบบไมโคร USB สั้นๆ 1 เส้นนะครับ อยู่ในนี้นะไม่มีอะไรนะครับสามความยาวประมาณ 20 20 เซนนะ เป็นไมโคร USB อยู่นะครับปลั๊กรุ่นนี้ มาดูที่ตัวลำโพงกัน ตัวลำโพงเนี่ยผมว่ามันดูเรียบๆดี ซึ่งผมชอบนะ ด้านหน้าเนี่ยมันเป็น grille ของลำโพงนะครับ ต้องบอกว่าลำโพงนี่เป็นระบบ mono นะครับ มี driver ถ้าเราเห็นเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้1ดอกนะครับ มีแค่ 1 ดอกเองขนาด 40 กว่ามิลลิเมตรของเขาอะนะ แล้วก็ตะแกรงด้านหน้านี่เป็นโลหะนะครับ แบบนี้นะทำผิวมาเงาๆสกรีนยี่ห้อไว้ตรงนี้คล้ายๆแบบคล้ายๆตู้แอมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมว่ามันก็เรียบๆมันดูน่ารักดีนะ มันดูไม่เลอะเทอะมากนะฮะอันนี้ก็ส่วนตัวนะผมชอบแบบนี้นะครับ ตะแกรงด้านหน้าเป็นสีดำนะครับ แล้วก็ตัววัสดุตัวมันเนี่ยทำเป็นวัสดุแบบสีดำหมดเลยนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่พลาสติกซะทีเดียว มันเป็นแบบเหมือนกับจิกๆ แล้วมีความนิ่มๆอยู่ ผมไม่รู้เขาผสมมายังไง หรืออาจจะเคลือบ PU มานี่ไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่ามันให้สัมผัสที่ดีนะ คือมันไม่ใช่เนื้อพลาสติกแบบด้านๆแต่มันจับมันเหมือนกับมีความหยุ่นๆหน่อยนึงนะครับสำหรับตัว body มันนะ ตรงที่เป็นสีด้านๆเนี่ยนะครับ ด้านบนเป็นปุ่มสั่งงานนะครับ มีด้วยกันทั้งหมด 5 ปุ่ม ปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับ ปุ่มเล่นเพลงหยุดเพลงนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงรวมถึงการเปลี่ยนเพลงเป็นการเลื่อนเพลงด้วยนะฮะ แล้วก็ปุ่มนี้เป็นปุ่มโหมดนะครับ ใช้ในกรณีที่เราเสียบการ์ดไว้นะครับ แล้วเราก็เชื่อมต่อบลูทูธไว้ด้วย เราต้องการสลับระหว่างการ์ดกับบลูทูธหรือ AUX อะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถกดปุ่มนี้เพื่อเลือกโหมดไปมาได้ แต่ว่าลำโพงเนี่ยโดย default เนี่ยเปิดขึ้นมามันจะอยู่ที่โหมดบลูทูธก่อนอยู่แล้วนะครับสำหรับท่านที่ใช้บลูทูธอย่างเดียวปุ่มนี้มันก็จะไม่ได้ใช้นะฮะ ด้านข้างนะครับ ด้านนี้นะ ก็จะมีฝาปิดเป็นยางอยู่นะครับ เปิดมาก็จะเป็นช่องต่อและชาร์จแบตต่างๆนะครับ เปิดขึ้นมาจะมีช่องชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับเขาจะเขียนบอกไว้แหละนี่นะครับ เป็น ช่อง USB อยู่ตรงนี้นะครับสำหรับชาร์จแบต แล้วก็มีช่อง AUX 3.5 มิลอยู่ช่องกลมๆนี่นะ แล้วก็ด้านบนเป็นช่อง TF card นะครับ สามารถเล่นเพลงจากการ์ดได้โดยตรงก็ได้สำหรับท่านที่มีการ์ดเล็ก ๆ แล้วมีเพลงอยู่แล้วขี้เกียจเชื่อมบลูทูธก็สามารถเอาเสียบไว้ตรงนี้แล้วให้มันเล่นผ่านการ์ดไปได้เลย โดยการเล่นมันก็จะเป็นการเล่นแบบเลื่อนเพลงไปเรื่อยๆนะครับ เราเปลี่ยนเพลงได้ตรงนี้แต่มันไม่มีจอนะครับ ก็จะไม่รู้ว่ามันอยู่เพลงไหนที่เท่าไหร่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ การเล่นเพลงจากการ์ดนะครับ ก็ทั่วไปด้านนี้นะครับมีห่วงคล้องนะครับ แล้วก็มี lanyard ติดมาเส้นหนึ่งสายที่เขาให้มาก็ดีนะเป็นการถักแบบนี้ดูเด สวยดีนะ คือไม่ใช่สายแบบเป็นผ้าแบนๆนะอันนี้ผมว่ามันเก๋ดีนะครับ ดูมันตั้งใจให้ดีนะครับ สายเขาดูแข็งแรงดี นะครับ ก็เขาจะใส่มาเลยนะครับถ้าไม่ชอบก็สามารถปลดออกได้นะครับ ไม่มีอะไรเป็นสายคล้องไว้ธรรมดา นะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็เป็น bass port แบบที่เขาบอกนะ คือเป็นห้องเบสที่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูมุมนี้เห็นไหมมันให้ตัวได้อย่างนี้ นะครับ ก็คือเวลาเสียงเบสมันทำงานนะครับ เวลาเบสมันกระพือนะครับ ลมภายในมันเปลี่ยนปริมาตรนะครับ ตรงนี้มันก็จะขยับตามได้นะครับทำให้ เบสเนี่ยมันมีความลูกใหญ่ขึ้นนั่นเองนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้ Y665 นะครับ power 5 วัตต์นะครับ แล้วก็รายประเทศที่ผลิตนั่นเองเท่านี้นะครับ แล้วก็แบรนด์เขาเป็นการติดสติกเกอร์ไว้ธรรมดาไม่มีอะไรนะรายละเอียดก็ประมาณนี้นะครับ เสียงเนี่ยดีประมาณหนึ่งทีเดียวนะครับ แต่ว่า เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มันมีลิขสิทธิ์นะครับ ผมจะเปิดเพลงลองอะไรให้เนี่ยมันก็จะไม่ค่อยได้นะ ก็เลย ไม่สามารถลองให้ดูตรงๆได้นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเรามาลองกันอันนี้ดีกว่า วิธีการเชื่อมต่อก่อนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็เหมือนเคยนะฮะ ขั้นตอนการเชื่อมต่อเนี่ยผมจะทำไว้สำหรับท่านที่ไม่เคยใช้อุปกรณ์แบบนี้มาก่อนเลยนะครับ ซึ่งจริงมันก็ง่ายๆแหละ แต่ว่าสำหรับท่านที่ใช้เป็นอยู่แล้วตรงส่วนนี้ก็ไม่มีอะไรสามารถเลื่อนข้ามไปได้เลยนะครับ มันก็เป็นขั้นตอนพื้นฐานเนาะ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะครับ อันดับแรกนะเหมือนเคยเหมือนกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆนะครับ ซื้อมานะครับเอาไปชาร์จแบตก่อนนะครับ ในส่วนตัวนี้มันมีแบตอยู่เยอะประมาณหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นผม recommend เวลาชาร์จไว้ที่ประมาณสัก 30 นาทีเป็นอย่างน้อยแล้วกันนะครับ คือชาร์จแบตก่อนนะฮะ ซื้อมาเนี่ยยังไม่ต้องทำอะไรนะครับ เอาไปเสียบชาร์จแบตก่อนนะครับ เปิดช่องตรงนี้นะครับ เอาสาย micro USB ที่เขาให้มาไปเสียบชาร์จกับอะแดปเตอร์ก่อน ตัวนี้ผมชาร์จมาแล้วนะครับ หลังจากที่เราชาร์จมันเสร็จแล้วจะชาร์จให้เต็มหรืออย่างน้อยสัก 30 นาทีก็ได้นะฮะ เราก็มาทำการเชื่อมต่อกัน ซึ่งมันก็ง่ายๆนะครับ อันดับแรกให้เรากดเปิดเครื่องแบบนี้
Power on.
กดค้างไว้เห็นว่ามันจะพูดแล้วมันก็จะดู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 เงี้ยนะฮะ แบบนี้นะครับ เดี๋ยวรายชื่อสักครู่หนึ่งมันจะเด้งขึ้นมาตรงรายชื่อที่เราจะเชื่อมต่อนะครับ รอสักครู่หนึ่งนะตัวนี้มันจะไม่เร็วมากนะครับมันยังเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5 อยู่นะครับแต่มันก็ประมาณครั้งแรกแหละนะครับเดี๋ยวรายชื่อมันจะเด้งขึ้นมาเราก็กดเชื่อมต่อเท่านั้นเองนะครับรอสักครู่หนึ่ง นะฮะมาแล้วนะครับนี่นะก็กดเชื่อมต่อไปเท่านี้เอง นะครับเสร็จแล้วตอนนี้ ตัวลำโพงกับ มือถือเราก็เชื่อมต่อแล้วนะครับหลังที่มันเชื่อมต่อไฟตัวนี้มันจะนิ่งเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะมีเสียงติ๊ดๆตะเกียนะครับแปลว่าเชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับแค่นี้เองเราก็สามารถเปิดคอนเทนต์อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึง เปิดเป็นของช่องตัวเองไปนะครับมันจะได้ ไม่ติดลิขสิทธิ์ นะครับ ประมาณแบบนี้นะครับ อย่างนี้ผมเปิดอันนี้แล้วกันนะครับ เอา สักครู่นะฮะ ผมใช้อันนี้ดีกว่าเป็นพรีเมียม เปิดลองให้ดูนะฮะ ก็หลังจากที่เราเปิดเข้ามาเนี่ยตอนนี้นะครับเสียงจากคอนเทนต์ทุกอย่างนะครับ
สวัสดีครับผมออสซี่นะครับก็อยู่ในช่วง Ozzy Toys
ที่ มาจากตัวมือถือเรามันก็จะมาออกที่ลำโพงนี้นะครับ
EP ที่ 52 ครับวันนี้ก็
แบบนี้นะครับ
จะเอาไฟฉายตัวนี้มาแนะนำกัน
เสียงดังดีทีเดียวนะครับผมขอรีก่อน
นะครับเป็นไฟฉายที่ออกมาสักพักแล้วล่ะ
เสียงเนี่ยดังดีทีเดียวนะครับวันนี้ผมลองฟังดูเนี่ยคือถือว่าดีเลยนะผมชอบนะสำหรับลำโพงไซส์เท่านี้คือเสียงเนี่ยดังประมาณหนึ่งเลยรู้สึกได้เลยว่ามันเสียงมันดังนะครับแล้วก็มีเบสมี กลางมีแหลมตามสมควรของมันนะครับต้องพูดอย่างนี้นะครับถ้าจะบอกว่าดีสุดๆมันก็จะดูอวยโอเวอร์ไปนะครับก็มันดีเมื่อเทียบกับขนาดลำโพงซึ่งมันเป็นลำโพงขนาดพกพาไม่ได้ใหญ่มากน้ำหนักก็ไม่ได้เยอะนะครับแต่ว่าเสียงดีกว่าที่ผมคิดไว้นะครับก็เลยคิดว่าตัวนี้เลยนำมาจำหน่ายเลยดีกว่าผมชอบนะครับตั้งแรกจะซื้อมาเล่นเองนะครับก็ชอบเลยเอามาขายด้วยเลยนะครับประมาณนี้แต่ยังไม่ได้ลองการเชื่อมต่อ2ตัวอะไรนะครับแต่ว่า ในอนาคตถ้าเกิดว่ามี ลูกค้าเยอะๆหรือว่าสั่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับแล้วก็ต้องการคอนเทนต์ส่วนที่มันเชื่อมต่อ2ตัวเนี่ยเดี๋ยวผมมาทำให้ทีแต่ว่าตอนนี้คือแว็บแรกเนี่ยกับราคามันนะครับกับรูปทรงกับคุณภาพที่มันให้มาเนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับมันสอดคล้องดูคุ้มค่าดีนะครับ ในส่วนของลำโพงตัวนี้ในส่วนการสั่งงานก็ไม่มีอะไรนะฮะปุ่มนี้เป็นปุ่มที่กดแล้วมันก็จะหยุดเห็นไหมฮะ อันนี้ก็เป็นการเล่นหยุดเพลงทั่วไปนะครับตรงนี้สั่งงานง่ายๆนะครับในปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงก็คือการกดแบบกดแล้วปล่อยเป็นอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นการลดเสียงตรงนี้นะ
แล้วก็ โดยเฉลี่ยเนี่ยมันออกไปทางโทนเขียวครับโทนแล้วโทนก็จะ
ถ้าอย่างนี้กดก็จะเป็นการเพิ่มเสียงนะครับดูที่ตรงนี้สเกลตรงนี้
เข้า ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เขาก็เลยไปทำเป็น laser ที่แบบเป็น
นะครับแบบนี้นะครับในการกดค้าง ก็จะเป็นการเลื่อนเพลงไปนะครับเลื่อนไป track ต่อไปแบบนี้นั่นเอง นะครับ สำหรับตัวบวกนะฮะแล้วก็ถ้าส่วนของเครื่องหมายลบกดค้างมันก็จะย้อนกลับก็อันนี้เป็นฟังก์ชันพื้นฐานในส่วนของโหมดก็เหมือนที่ผมแจ้งไปนะถ้าผมเสียบการ์ดหรือว่า AUX ไว้อย่างเงี้ยมันก็จะสามารถกดเพื่อเลือกระหว่าง Bluetooth หรือ AUX หรือการ์ดได้นะครับประมาณนี้สำหรับลำโพง awei Y665 ตัวนี้นะครับ ในส่วนของราคานะครับก็ราคาจำหน่ายตัวนี้จะอยู่ไม่เกิน550 บาทนะครับ ส่วน ราคาที่เป๊ะๆเท่าไหร่เนี่ยก็ลองท่านใดสนใจจริงๆก็ลองกดเข้าไปดูที่ลิงก์หรือว่า ลองค้นหากันดูก่อนก็ได้นะครับในกรณีที่ไม่ได้ซื้อจากทางร้านนะครับแต่ราคาที่ผมแจ้งก็เป็นราคาที่แพงที่สุดที่เขาขายกันแหละส่วนใหญ่มันก็จะซื้อกันได้ถูกกว่านี้ก็เหมือนเคยนะครับจะได้ไม่เป็นการ
มองว่าตัวนี้มันราคาดีนะแล้วก็คุ้มค่าด้วยนะครับราคาพัน
ไปตัดราคาร้านอื่นเขานะครับ ก็เท่านี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้ก็เช่นเคยนะครับถ้าสนใจสินค้าติดต่อที่ร้านได้เลยนะครับสำหรับลำโพงตัวนี้นะเป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งลำโพงพกพาที่น่าใช้ทีเดียวนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อทางร้านได้นะหรือว่าช่องทางอื่นๆอย่างออนไลน์เราก็จะมี Shopee ผมทิ้งลิงก์ไว้ใน description ลองกดเข้าไปดูได้นะครับสินค้ามีการอัปเดตเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้เลยแล้วกันนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ